การตั้งรับหรือว่ามีเหตุผลในการประเมินสถานการณ์ในอนาคตในการประการจำนวนมวลชนต่าง
ครับจำนวนเนี่ยเราไม่ห่วงนะครับเราห่วงแต่การใช้ความรุนแรง นะครับอย่างที่พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนเห็นว่าผู้ชุมนุมเนี่ยได้ใช้ความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับมีการทุบทำลาย สถานที่ราชการนะครับมีการทุบทำลายทรัพย์สมบัติของแผ่นดินนะครับแล้วก็มีการใช้ อุปกรณ์ต่างๆในการชุมนุม นะครับไม่ว่าจะเป็นทินเนอร์เชื้อเพลิงพลุเพลิงพลุไฟและก็ดอกไม้ไฟซึ่งเหล่านี้ครับมันมีความเสี่ยงต่อการที่จะเกิดอันตรายที่จะลุกลามใหญ่โตนะครับแล้ว บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดในสถานที่ราชการโบราณสถานหรือสถานที่สำคัญนะครับซึ่งเกิดแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะฟื้นฟูหรือที่จะ ซ่อมแซมกลับมาเหมือนเดิมได้นะครับบางอย่างเป็นโบราณโบราณสถานที่สร้างมาร้อยกว่าปี นะครับก็ถ้าเกิด ความเสียหายขึ้นมาเนี่ยจะเกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงของประเทศครับ
ก็คือจำนวนมวลชนสถานการณ์
ใช่ครับ เพิ่มเติมไหมครับ โอเคครับขอบคุณครับครับ มันมีความเสี่ยงต่อการที่จะเกิดอันตราย ที่จะลุกลามใหญ่โตนะครับแล้ว บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดในสถานที่ราชการโบราณสถานหรือสถานที่สำคัญนะครับซึ่งเกิดแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะฟื้นฟูหรือที่จะ ซ่อมแซมกลับมาเหมือนเดิมได้นะครับบางอย่างเป็นโบราณโบราณสถานที่สร้างมาร้อยกว่าปี นะครับก็ถ้าเกิด ความเสียหายขึ้นมาเนี่ยจะเกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงของประเทศครับ
ก็คือจำนวนมวลชนพร้อมรับมือก็กังวลแต่เรื่องแนวทางการเคลื่อนไหวของมวลชน
ใช่ครับ ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน นะครับสิ่งที่ท่านทำกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา นะครับหลักพยานหลักฐานสิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันมีพยานหลักฐานปรากฏและยืนยันการกระทำผิดของตัวท่านเองนะครับซึ่งเรา ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
อย่างนี้ค่ะเอ่อ อาจจะมีกลุ่มผู้ชุมนุมที่ไม่มีแกนนำอย่างเงี้ยค่ะทางตำรวจเราจะมีการปรับยุทธวิธีในการรับมือหรือว่าอะไรยังไงไหมคะ
ก็อย่างที่พี่น้องสื่อมวลชนเห็นแล้วว่าการ การชุมนุมทุกครั้งเนี่ยมันไม่มีการชุมนุมที่ไม่มีแกนนำ มีแกนนำแน่นอนครับมีการชักชวนกัน นะครับผู้ชักชวนเนี่ยก็คือแกนนำแต่จะเปิดเผยตัวหรือจะแอบอยู่เบื้องหลังแค่นั้นเอง นะครับจะบอกว่าเอ่อไม่มีแกนนำเนี่ยไม่มีทาง นะครับไม่มีครั้งไหนที่การชุมนุมเนี่ยมาโดย โดยที่ไม่มีแกนนำนะครับจะมีแค่เปิดหน้าหรือไม่เปิดหน้าแค่นั้นเอง ครับ
ลักษณะที่ เข้าข่าย เข้าข่ายที่ละเมิดศาลตรงไหนยังไงครับ
ก็อย่างที่เรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าพื้นที่ของศาลนะครับเป็นพื้นที่ห่วงห้ามสำคัญ นะครับการกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับที่ มีผลกระทบ นะครับไม่ว่าเป็นการบุกรุกเข้าไปในสถานที่ราชการของทางศาล นะครับหรือการกระทำใดๆที่รบกวนการปฏิบัติหน้าที่ นะครับเช่นการใช้เครื่องเสียงนะครับการใช้แสงสีเสียงหรืออื่นๆที่มีผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ของศาล นะครับตลอดจนการกระทำใดๆที่กระทบต่อ ศักดิ์ศรี การในการปฏิบัติหน้าที่นะครับของศาลเนี่ยก็อยู่ในข่ายของการละเมิด ละเมิดอำนาจศาลด้วยเช่นเดียวกันครับ
นี่หมายความว่าศาลก็จะไปดูว่ามีการมาว่าเข้าข่ายหรือไม่อย่างไรแล้วค่อยมาแจ้งความกับตำรวจสรุปสถานการณ์ชุมนุมเมื่อวานครับท่านเป็นยังไงบ้างในส่วนของเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วก็ศาลอาญารัชดาครับ
ครับในสถานการณ์เมื่อวานนี้นะครับที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ และก็เรือนจำธนบุรีนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รักษาการเรียบร้อย นะครับมีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนนะครับมาทำการชุมนุมก็ในส่วนนี้ก็คงให้เจ้าหน้าที่ตำรวจพื้นที่ทำการพิสูจน์ทราบตัวผู้ชุมนุมนะครับแล้วก็คงจะต้องออกหมายเรียกมาดำเนินคดีตามกฎหมายตามพรกชุมนุมสาธารณะเอ่อตามพรกฉุกเฉินและก็ตามพรบควบคุมโรคนะครับสำหรับที่หน้าศาลอาญานะครับมีการทำกิจกรรมบางอย่างที่มีผลกระทบต่อศาลอาญา นะครับแล้วก็ในขณะนี้อยู่ระหว่างการหารือกับทางศาลอาญาว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นการละเมิดอำนาจศาลหรือไม่อย่างไรนะครับถ้ามีการละเมิดอำนาจศาลก็คงต้องมีการดำเนินคดี ในข้อหาละเมิดอำนาจศาลด้วยอีกส่วนหนึ่งครับ
โบราณวัฒโบราณสถาน
ก็จะต้องมีการ
จะมีใช้อยู่นะ คอนเทนเนอร์
ก็จะเป็นสถานที่ราชการสำคัญโดยเฉพาะในในบริเวณละแวกนี้ หารือร่วมกันระหว่างพนักงานสอบสวนกับทางเจ้าหน้าที่ศาลครับ
นะครับในการพิสูจน์ทราบตัวบุคคลที่เอ่ออ้างว่ามีการยิงใส่รถของทางเจ้าหน้าที่นะตอนนี้มีความคืบหน้ายังไง
ก็มีความคืบหน้าไปมากนะครับเราพอรู้กลุ่มตัวบุคคลแล้วนะครับขอพยานหลักฐานเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่ง นะครับคงจะมีการออกหมายจับเร็วๆนี้
ประมาณสักกี่คนได้ครับ
ก็เป็นกลุ่มบุคคลครับ
ในห้ากลุ่มผู้ต้องหาที่ท่านบอกไว้อะค่ะเราสามารถดำเนินคดีกับใครได้ไหม
ก็ในส่วนนี้นะครับเราก็เร่งดำเนินการนะครับในการดำเนินคดีกับทั้งห้ากลุ่ม นะครับในในทุกๆมิตินะครับอย่างที่เรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนให้ทราบนะครับการกระทำผิดใดๆนะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยได้มีการเตือนตลอดว่าการกระทำผิดการกระทำของท่านเนี่ยเป็นความผิดนะครับท่านยังฝืน นะครับที่จะกระทำเช่นนั้นนะครับโดยที่จะอ้างว่าไม่รู้กฎหมายหรืออย่างไรเนี่ยคงจะไม่ได้ นะครับแล้วก็ในยุคของท่านพลตำรวจโทภัคพงษ์ พงษ์เภตราเนี่ยท่านทำอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่มีการการกลั่นแกล้ง นะครับ
เย็นวันนี้
ครับ
เรามีความกังวลใจหรือว่ามีข้อเป็นห่วงหรือว่ามีการจัดเตรียมกำลังยังไงบ้างครับ
ก็ในส่วนนี้เราได้เตรียมกำลังเพียงพอแก่การรักษาการนะครับก็ให้ตำรวจในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นสน.พญาไทบกน.หนึ่งนะครับดำเนินการรักษาความสงบเรียบร้อยป้องกันเหตุร้ายนะครับแล้วก็บชน.มีกำลังเสริมนะครับกรณีที่ มีการชุมนุมและก็ลุกลามมากขึ้น นะครับในส่วนนี้ไม่น่าห่วงครับก็ยังฝากเตือนไปยังผู้ชุมนุมทุกครั้งครับว่าการชุมนุมของท่านในขณะนี้เป็นความผิดกฎหมาย นะครับถ้ายังฝืนที่กระทำผิดกฎหมายหลายบทหลายครั้งนะครับท่านก็จะถูกดำเนินคดีในหลายๆคดีหลายๆข้อหาครับ
และในสำหรับวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับที่จะมีการเดินทะลุฟ้าเวอร์ชันสองนะครับ
ครับ
มีการเดินไปที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยจะจะมีการตั้งเครื่องกีดขวางอะไรหรือว่าจะมี
สองสองห้าสองสองหกครับ
ดูการข่าวนิดนึง
สองสองห้าสองสอง
ดูการข่าวนิดนึง ก็อย่างที่เราเห็นเนี่ยคืออย่างข่าวที่ศาลฎีกาแล้วก็ครั้งที่ผ่านมารอหนึ่งเนี่ย มีการใช้ระเบิดเพลิง และที่เราจับได้ก็มีระเบิดเพลิงหลายลูกหลายลูกและเกิดถ้ามันไหม้ทำเนียบขึ้นมาเนี่ย มันมันจะกลายเป็นแล้วบางอย่างคือ ว่าไหม้ศาลหลักเมืองเนี่ย มันก็แล้วก็ตามพรบควบคุมโรคนะครับสำหรับที่หน้าศาลอาญานะครับมีการทำกิจกรรมบางอย่างที่มีผลกระทบต่อศาลอาญาถ้ามีการละเมิดอำนาจศาลก็คงต้องมีการดำเนินคดี ในข้อหาละเมิดอำนาจศาลด้วยอีกส่วนครับ
เท่าที่ดูมีมีลักษณะที่ เข้าข่าย
นะครับไม่ว่าเป็นการบุกรุกเข้าไปในสถานที่ราชการของทางศาล นะครับหรือการกระทำใดๆที่รบกวนการปฏิบัติหน้าที่ นะครับเช่นการใช้เครื่องเสียงนะครับการใช้แสงสีเสียงหรืออื่นๆที่มีผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ของศาลนะครับตลอดจนการกระทำใดๆที่กระทบต่อ ศักดิ์ศรี การในการปฏิบัติหน้าที่นะครับของศาลเนี่ยก็อยู่ในข่ายของการละเมิด ละเมิดอำนาจศาลด้วยเช่นเดียวกัน เป็นการหารือร่วมกันระหว่างพนักงานสอบสวนกับทางเจ้าหน้าที่ศาลครับ
ชานนท์ครับ ชานนท์อยู่ไหมครับ
นะครับในการสืบทราบตัวบุคคลที่ อ้างว่ามีการยิง ใส่เจ้าหน้าที่นะตอนนี้มีความคืบหน้ายังไง
ก็มีความคืบหน้าไปมากนะครับเราพอรู้กลุ่มตัวบุคคลแล้วนะครับขอพยานหลักฐานเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่ง นะครับคงจะมีการออกหมายจับเร็วๆนี้
ประมาณสักกี่คนได้ครับ
ก็เป็นกลุ่มบุคคลครับ
ในห้ากลุ่มผู้ต้องหาที่ท่านบอกไว้อะค่ะ สามารถ
จากที่เรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนให้ทราบนะครับการกระทำผิดใดๆนะครับต่อกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้มีการเตือนตลอดว่าการกระทำการกระทำของท่านเนี่ยเป็นความ ผิดนะครับท่านยังฝืน นะครับที่จะกระทำเช่นนั้นนะครับโดยที่อ้างว่าไม่รู้กฎหมายหรืออย่างไรเนี่ยคงจะไม่ได้ นะครับแล้วก็ในยุคของท่านพลตำรวจโทภัคพงศ์วงศ์ไพศาลเนี่ย
สองสองสี่ครับสองสองสี่
ท่านทำอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่มีการการกลั่นแกล้ง นะครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน นะครับสิ่งที่ท่านทำกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา นะครับหลักพยานหลักฐานสิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันมีพยานหลักฐานปรากฏและยืนยันการกระทำผิดของตัวท่านเอง นะครับซึ่งเรา ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย พี่น้องสื่อมวลชนเห็นแล้วว่าการเอ่อการชุมนุมทุกครั้งเนี่ยมันไม่มีการชุมนุมที่ไม่มีแกนนำ มีแกนนำแน่นอนครับมีการชักชวนกัน นะครับผู้ชักชวนเนี่ยก็คือแกนนำแต่จะเปิดเผยตัวหรือที่แอบอยู่เบื้องหลังแค่นั้นเอง นะครับจะบอกว่าเอ่อไม่มีแกนนำเนี่ยไม่มีทาง นะครับไม่มีครั้งไหนที่การชุมนุมเนี่ยมาโดยโดยที่ไม่มีแกนนำนะครับจะมีแค่เปิดหน้าหรือไม่เปิดหน้าแค่นั้นเอง ครับ ก็ในส่วนนี้เราได้เตรียมกำลังเพียงพอในการรักษาการ นะครับก็ให้ตำรวจในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นสน.พญาไทบกน.หนึ่งนะครับดำเนินการรักษาความสงบเรียบร้อยป้องกันเหตุร้ายนะครับแล้วก็บชน.มีกำลังเสริมนะครับกรณีที่ มีการชุมนุมและก็ลุกลามมากขึ้น นะครับในส่วนนี้ไม่น่าห่วงครับก็ยังฝากเตือนไปยังผู้ชุมนุมทุกครั้งครับว่าการชุมนุมของท่านในขณะนี้เป็นความผิดกฎหมาย นะครับถ้ายังฝืนที่กระทำผิดกฎหมายหลายบทหลายครั้งนะครับท่านก็จะถูกดำเนินคดีในหลายๆคดีหลายๆข้อหาครับ
เครื่องกีดขวางอะไรหรือว่าจะมีการวางมาตรการยังไง
ก็คงไปดูตามการข่าวนะครับแล้วก็ลักษณะการชุมนุม นะครับถ้ามี การข่าวและการการข่าวน่าจะมีความรุนแรงนะครับหรือจะมีอันตรายต่อสถานที่ราชการสำคัญ นะครับอย่างที่เรียนพี่น้องสื่อมวลชนแล้วว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้อง รักษานะครับสมบัติของชาติรักษาสถานที่ราชการสำคัญและก็รักษาความสงบเรียบร้อยในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ
ท่านสามารถติดตามข่าวสารจากทีมงานข่าวตื้น ได้ที่ช่องทาง Facebook สืบจากข่าว และช่องทาง YouTube เอส วี Channel ข่าวสารที่ท่านกำลังติดตาม จะไม่พลาดอีกต่อไป